เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบห้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะ อิทธิพลยืนยันนะคะ สงกรานต์ปีนี้จัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมได้ค่ะ แต่ยังต้องเข้มงวดในเรื่องของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์และวันขึ้นปีใหม่ของไทยปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมเห็นว่าสามารถจัดกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีทำบุญเหมือนอดีตที่เคยจัดก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ค่ะแต่ยังต้องเข้มในเรื่องของมาตรการป้องกันโรคการเว้นระยะห่างและจำนวนคนในพื้นที่โดยเฉพาะถนนสายสำคัญที่เคยมีการจัดกิจกรรมอาทิถนนข้าวสารและอื่นๆก็ให้เจ้าภาพที่จะจัดกิจกรรมนะคะเป็นผู้พิจารณาความเหมาะสมเองค่ะโดยนายอิทธิพลระบุถึงเหตุผลที่เห็นควรส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมในช่วงเทศกาลดังกล่าวนั้นเพราะว่าปัจจุบันเริ่มมีวัคซีนที่จะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดและจะเป็นกิจกรรมที่กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีค่ะ รุ้งปนัสยานะคะนำราษฎรค่ะอ่านจดหมายถึงสี่แกนนำหน้าเรือนจำก่อนจะแยกย้ายเดินทางกลับ นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้งแกนนำกลุ่มราษฎรเดินทางมายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพหลังกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนัดจัดกิจกรรมอ่านจดหมายถึงเพื่อนในเรือนจำหนึ่งร้อยสิบสองฉบับเพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวนายพริชชิวรักษ์นายอานนท์นำพานายสมยศพฤกษาเกษมสุขและนายปฏิวัติสาหร่ายแย้มรวมทั้งแนวร่วมคนอื่นๆรวมทั้งหมดสิบคนค่ะโดยนางสาวปนัสยากล่าวว่าวันนี้เป็นการอ่านจดหมายหนึ่งร้อยสิบสองฉบับที่ได้มาจากการตั้งโต๊ะจัดกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อวานนี้หลังจากนี้นะคะจะส่งจดหมายไปให้แกนนำภายในเรือนจำอีกทั้งมีการนำจดหมายบางส่วนติดที่ประตูรั้วเรือนจำพิเศษกรุงเทพขณะที่นายอายุธสินทบพันธ์นะคะอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าได้สั่งการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษของส่วนกลางและเขตสิบทั้งหมดวางมาตรการในการดูแลความปลอดภัยของเรือนจำอย่างเข้มข้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมถึงติดกล้องวงจรปิดรอบแนวของเรือนจำทั้งหมดพร้อมกับมีการปรับแผนการดูแลความปลอดภัยด้วยทั้งนี้หลังจากที่แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมอ่านจดหมายบริเวณหน้าประตูเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วเสร็จนะคะได้นำกล่องจดหมายดังกล่าวมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ของเรือนจำเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ชุมนุมที่ถูกคุมขังก่อนที่จะแยกย้ายกันเดินทางกลับค่ะ ปิดท้ายที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะเผยนาทีภรรยาร่วมกับหลานชายแท้ๆฆ่าหันศพสามีตัวเองเชื่อว่ามีการเตรียมการเอาไว้แล้วค่ะ พลตำรวจโทอัมพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนำตัวนางวาสนาผู้ต้องหาฆาตกรรมนายสุบินเกตหิรันมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพคดีฆ่าหันศพที่บ้านในจังหวัดนนทบุรีและนำไปเผาอำพรางที่บริเวณริมถนนทางเข้าโรงงานอิฐบล็อกในอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะพลตำรวจโทอัมพลกล่าวนะคะว่าคดีนี้ไม่ได้ซับซ้อนค่ะโดยเป็นเรื่องสามีภรรยาที่อยู่กินกันมา ยี่สิบ ปีมีลูกด้วยกันสองคนและภรรยาเคยไปแจ้งความ สองถึงสาม รอบก่อนจะแยกทางกันเพราะว่าสามีชอบทำร้ายร่างกายค่ะวันเกิดเหตุนะคะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะช่วงเช้าผู้ต้องหากับหลานชายขับรถมาที่บ้านจากนั้นช่วงเย็นนายสุบินผู้ตายนะคะก็มาที่บ้านก่อนที่จะมีปากเสียงทะเลาะกันเช่นเคยจึงใช้อาวุธมีดแทงที่ราวนมด้านซ้ายเสียชีวิตค่ะและผู้ต้องหากับหลานชายได้นั่งดูศพในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาก่อนจะร่วมกันไปซื้อถุงดำจากร้านสะดวกซื้อและใช้อาวุธมีดตัดหัวหั่นแขนและขาแยกชิ้นส่วนค่ะส่วนลำตัวนะคะเอาผ้าไวนิลและเชือกพันค่ะก่อนที่จะเอาใส่รถกระบะของผู้ตายไปเผาทิ้งส่วนหัวและแขนแยกไปทิ้งที่อำเภอบางปะอินและอำเภอวังน้อยคดีนี้ตำรวจแกะรอยได้อย่างรวดเร็วค่ะหลังตรวจ ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือทราบว่าผู้ตายเป็นใครและติดตามกล้องวงจรปิดจากทะเบียนรถจนมาถึงที่บ้านแล้วก็มีการเค้นสอบปากคำภรรยาจนรับสารภาพ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งคาดว่านะคะมีการวางแผนไว้แล้วเพราะว่ามีการชวนมาที่บ้านขณะก่อเหตุลูกทั้งสองคนไม่อยู่ที่บ้านเบื้องต้นยังไม่มีประเด็นเรื่องชู้สาวส่วนจะมีประเด็นอื่นหรือไม่จะต้องทำการสอบปากคำอีกครั้งค่ะ จบการเสนอข่าว สิบห้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.